สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมนำเกี่ยวกับเรื่องยาเชื้อรามาแลกเปลี่ยนกับ เพื่อนๆต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้จะเจาะจงไปที่รายละเอียดเกี่ยวกับการเลือกใช้ยาเชื้อราให้ตรงกับประเภทของของยาเชื้อราที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ในคลิปนี้เนี่ย คือถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปดูคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อยาเชื้อราที่ผลิตด้วยสูตรร้อนหรือสูตรเย็นนะฮะ ดูสองคลิปนี้เสร็จนะฮะ ก็มีภาพ ผมว่าก็มีภาพบ้างนะฮะ ที่จะไปเลือก ใช้ยาเชื้อราให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเรานะครับ คือเรื่องยาเชื้อราเนี่ย คือเราปลูกทุเรียนเล็กๆอยู่ก็เป็นความยากมากเลย <laughs> ที่จะหายาเชื้อรามาฉีด เพราะเราไม่มีข้อมูลนะครับ ผมก็นำข้อมูลในส่วนที่ผมมีมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับ ผมจะพยายามนำมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับ ต้องฝากกดติดตามช่องไร่หมอนทองคำด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ยาเชื้อราถ้าเราจะไปเลือกซื้อเนี่ยนะฮะ เอาแบบให้มันเป็นประโยชน์กับกับในฐานะที่เราเป็นคนใช้อะเนาะ ว่าเราจะเลือกซื้อยาเชื้อราประเภทแบบไหนจุดประสงค์ในการใช้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในยาเชื้อราเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะ เอาแบบแบบเอาแบ่งตามคนใช้อย่างเราเราแลกเปลี่ยนกันแล้วเราสามารถที่จะเห็นภาพและนำไปซื้อไปไปเลือกซื้อได้จริงอย่างเงี้ยนะครับผมสามารถที่จะนำเอาข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจในการซื้ออย่างเงี้ยนะครับ ยาเชื้อราเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะฮะ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือแบ่งประเภทตามการออกฤทธิ์นะครับ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือออกฤทธิ์แบบสัมผัสนะครับ ประเภทที่สองเนี่ยออกฤทธิ์แบบดูดซึมนะครับ เอ่อ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันในแต่ละประเภทนะฮะ ยาที่ก่อนก่อนที่จะไปดูรายละเอียด ผมทำความเข้าใจก่อนว่าผมใช้คำว่ายาเนี่ย หมายถึงชื่อสามัญนะฮะชื่อสามัญที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ตรง ตรงซองตรงข้างขวดตรงข้างซองอะเนาะที่บอกว่าชื่อสามัญว่าอะไรผมใช้แทนตัวนี้ว่ายานะครับจะไม่ได้หมายถึง ชื่อทางการค้าที่เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่ๆที่เขียนไว้นั่นน่ะนะครับก็ถ้าเป็นชื่อทางการค้าเนี่ยแต่ละบริษัทที่ผลิตออกมาเนี่ยก็มีชื่อ อาจจะตัวยาตัวเดียวกันนะฮะชื่อสามัญตัวเดียวกันแต่ว่าชื่อทางการค้าเนี่ยคนละชื่อกันนะครับอย่างเช่น ผมจะไปซื้อ ฟอริอาฟอส อย่างเงี้ยนะครับ แต่คนขายหยิบคิวโปรฟอสมาให้ผมอย่างเงี้ยนะครับจริงๆชื่อสามัญทางการชื่อสามัญเนี่ยเป็นชื่อตัวยาเนาะชื่อสามัญหรือหรือชื่อตัวยาเนี่ย เป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือเอ่อ photonic acid นะครับหรือกรดฟอสฟอรัส acid นั่นแหละครับนั่นก็คือ คือสาระสำคัญเนี่ยก็คืออยู่ที่ชื่อสามัญนะชื่อทางการค้ามีมีหลายชื่อนะครับแต่ผมใช้แทนชื่อสามัญเนี่ยว่ายานะครับเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ การแบ่งประเภทของยาเชื้อราเนี่ย แบ่งได้สองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือแบบสัมผัส นะครับ ยาเชื้อราแบบสัมผัสเนี่ยเวลาเราฉีดเราใช้สารจับใบแล้วก็ฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับ ยาจะเกาะอยู่ข้างนอกใบพืชนะครับเขาจะไม่ได้ซึมเข้าไปข้างในนะครับเขาเกาะอยู่ข้างนอกใบพืชเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ายาแบบสัมผัสกับแบบดูดซึมเนี่ยเวลาเราฉีดเนี่ยมีความต่างกันยังไงนะฮะแบบสัมผัสจะเกาะอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็ไปสัมผัสกับตัวของเชื้อรานะฮะแล้วก็เข้าไปยับยั้งการสร้างสปอร์เข้าไปยับยั้งการงอกของของเชื้อรา นะครับแล้วยาแบบสัมผัสเนี่ยเวลาเขาออกฤทธิ์นะเขาจะออกฤทธิ์โดยรวมต่อเชื้อรา คำว่าโดยรวมนี่หมายถึงว่า คือภายในตัวของเชื้อราเองเนี่ยเขามีขั้นตอนมีขบวนการหลายอย่างภายในตัวเชื้อรานะครับอย่างเช่นขบวนการพวก แบ่งเซลล์ขบวนการ สร้างผนังเซลล์สร้างเอนไซม์อะไรพวกนี้นะครับแล้วยาแบบสัมผัสเนี่ยเขาจะออกฤทธิ์แบบรวมๆ ต่อเชื้อรานะครับแล้วเท่าที่ผ่านมายังไม่มีการรายงานว่า มีการดื้อยา ของเชื้อราต่อยาประเภทแบบสัมผัส นะครับ ยังไม่มีรายงานว่ามีการดื้อยา จะเห็นว่าเวลาเขาเกาะอยู่ข้างนอกเนี่ยแสดงว่าวัตถุประสงค์การใช้เนี่ย เราต้องใช้เพื่อเป็นการป้องกันใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าไปในเซลล์พืช ใช้เพื่อป้องกัน อย่างนี้แสดงว่าเวลาเราใช้เนี่ยต้นไม้เรายังไม่เป็นเชื้อรา แต่เราอยากฉีดป้องกันเนี่ยเราก็ควรจะเลือกยาที่เป็นแบบเป็นแบบสัมผัส อย่างเงี้ยมามาฉีด บางทีฝนตกต่อเนื่องกัน สามสี่ วันหรือฟ้าปิดอยู่หลายๆวันอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ เลือกใช้ยาแบบสัมผัส มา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 ฉีดนะครับ ยาแบบสัมผัสเนี่ยก็มีพวกเอ่อ ไทแลมพวกมาเนบ นะฮะพวก เอ่อแมนโคเซป แล้วก็ เอ่ออะไรอีกอะพวก ไทแลมมาเนบแมนโคเซปแล้วแคปเทนนะครับก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวยาเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับแต่แมนโคเซปเนี่ย บางบริษัทที่ผลิตมาเขาบอกว่าเป็นยาแบบดูดซึมคือเขาเขียนในฉลากกันนะว่าเป็นยาแบบดูดซึม แต่เขาบวกพวกฮอร์โมนอะไรเข้าไปด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นยาแบบดูดซึมแต่ผมเข้าใจว่าเป็นยาแบบสัมผัสนะครับสำหรับตัวแมนคอเซป นะครับ แล้วก็ประเภทที่สองจะเป็นยาแบบดูดซึมนะครับ ยาแบบดูดซึมเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะ นะครับจะมีค่อนข้างเยอะเวลาเราฉีดเนี่ยถ้าดูตามภาพเนี่ยนะฮะยาแบบดูดซึมเนี่ยเขาจะเข้าไปข้างในเซลล์พืช นะครับเขาจะ เข้าไปข้างในเซลล์พืชเลยแล้วก็เข้าไปโดนตัวเชื้อรา แล้วก็เข้าไป ยับยั้ง ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งของเชื้อราคือหมายถึงว่า เวลาเขาทำลายเชื้อราเนี่ยภายในตัวเชื้อราเองเขาจะมีหลายๆขบวนการอย่างขบวนการ สังเคราะห์ กรดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะขบวนการแบ่งเซลล์ขบวนการ สร้างเอนไซม์อะไรพวกนี้นะครับ ไอตัวยาแบบดูดซึมเนี่ยเขาจะเข้าไปยับยั้งแค่ขบวนการใดขบวนการหนึ่ง ของตัวเชื้อรา นะครับ เข้าไปข้างในเซลล์พืช ดังนั้นเวลาที่เราใช้ไปนานๆเนี่ยบางทีเชื้อราจะมีการดื้อยา นะครับ คือใช้ไม่ได้ผลนะครับจะมีการดื้อยา มันก็ บางทีวิธีการใช้เนี่ยเราก็ควรที่จะ เปลี่ยนตัวยาแบบสลับ สองสาม ตัวเปลี่ยน เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อราเนี่ยมีการดื้อยา นะครับเพราะว่าเวลาเขาออกฤทธิ์เนี่ยเขาออกฤทธิ์เฉพาะจุด ของเชื้อรานะครับหรืออาจจะใช้วิธีการผสมยาสอง สองชนิดเข้าด้วยกันก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าการผสมยาสองชนิดเนี่ย เราไม่ต้องไปลดปริมาณลง นะครับ อย่างเช่นยาตัวหนึ่งสมมุติว่าใช้ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวที่สองถ้าใช้ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เหมือนกัน ก็คือเราใช้ตามนั้นเลย เราไม่ ไม่ต้องไปลดปริมาณลงนะครับ เพราะว่าเขา เขาออกฤทธิ์คนละที่กันนะฮะ นี่เป็นเรื่องของการผสมยาเชื้อรา จะเห็นว่าลักษณะการออกฤทธิ์ของยาแบบดูดซึมเนี่ยเข้าเข้าไปในเซลล์ของใบไม้เซลล์ของพืชนะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ในการใช้เนี่ยก็ ก็ควรที่จะใช้เพื่อที่จะ ทำลายเชื้อราเมื่อต้นไม้เราเป็นเชื้อราแล้วอะเนาะ คือผมไม่ใช้คำว่ารักษานะครับ เพราะว่า เพราะว่าเมื่อ เมื่อต้นไม้เราเป็นเชื้อราแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ ใบที่มันแห้งมันไหม้เป็นจุดอะไรไปแล้วเนี่ยนะจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมเนี่ย ก็คือรักษาแบบนั้นนะรักษาไม่ได้นะครับ แต่ว่าแบบดูดซึมเนี่ยเขาเข้าไปทำลายเชื้อราภายในเซลล์ใบพืช นะฮะ มันจะต่างกับแบบสัมผัส แบบสัมผัสตัวยาเกาะอยู่ด้านนอกนะฮะ แบบ แบบดูดซึมตัวยาจะเข้าไปข้างในเซลล์พืชนะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นเชื้อราแล้วเนี่ยเราถึงใช้แบบดูดซึม นะครับ มี มีนกมาทำรังไว้ที่แสลนของผมด้วย <laughs> นะครับ ก็ การใช้ยาแบบดูดซึมเนี่ย เราก็ต้องใช้ให้ถูกนะครับว่าถ้ามันถ้าต้นไม้เราเป็นเชื้อรานั้นเราก็ควรจะใช้แบบดูดซึมนะฮะ แต่ถ้ายังไม่เป็นเนี่ยเราก็ควรจะใช้แบบสัมผัสอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าแบบดูดซึมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้ เพื่อการป้องกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการเข้าไปทำลายเชื้อราที่เกิดขึ้นข้างในใบพืชของเรานะ ใช้ป้องกันแล้วก็ทำลายเชื้อราที่เกิดขึ้นข้างในใบใบพืชนะครับ ดูดซึมเนี่ยก็มีอยู่เยอะครับ มีพวกคาร์เบนดาซิม มี เมทาแล็กซิลนะครับ มีฟอสเอ่อฟอสเอทิลอลูมิเนียมนะครับ มี คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะครับ มี มี มีเยอะฮะ มีค่อนข้างเยอะ มีเอ่อ ไตรโฟลีน อย่างเงี้ยนะฮะ มีอะซอกซิสโตรบิน เอ่อ มี ไฮเมทาโซ อย่างเงี้ยนะฮะ มีเอ่อ โฟโทนิกแอซิด คือมี มีค่อนข้างเยอะที่เป็นแบบดูดซึมนะครับ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนใช้เนี่ยเนาะ เวลาเราเลือก เราก็ต้อง ทราบว่ายาเชื้อราตัวเนี้ยนะฮะออกฤทธิ์แบบ ดูดซึม หรือออกฤทธิ์แบบสัมผัสนะฮะสัมผัสก็คือจะเกาะอยู่ด้านนอกใบพืชนะฮะแต่ถ้าเชื้อราอยู่ข้างในใบพืชเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำลายเชื้อราได้อย่างเงี้ยนะฮะถ้าถ้าต้นไม้เราเป็นเชื้อราแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบดูดซึมนะดูดซึมเขาก็ใช้ป้องกันได้ด้วยใช้ เข้าไปทำลายเชื้อราที่อยู่ข้างในใบพืชได้ด้วยอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต้องเลือกใช้ให้ ให้ถูกลักษณะการออกฤทธิ์ นะครับวันนี้ก็เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ นะครับข้อมูลเกี่ยวกับ การเลือกซื้อยาเชื้อรานะฮะมาถึงตรงเนี้ยนะฮะคิดว่าน่าจะพอมี พอมีภาพกว้างๆแล้วล่ะว่าเวลาเราจะซื้อยาเชื้อราเนี่ย เราจะซื้อยาเชื้อราที่ออกฤทธิ์ แบบแบบนี้เพื่อจุดประสงค์อะไรแล้วก็ที่สำคัญน่ะยาเชื้อราที่ซื้อเนี่ยเป็นสูตรร้อนหรือสูตรเย็นอย่างอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็รบกวนเพื่อนๆดูคลิปทั้งสองคลิปที่ผมผมทำไว้นะฮะเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อยาเชื้อรา โดยเฉพาะผมก็เป็นปลูกทุเรียนเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยฮะก็ไม่มีข้อมูลอะไรใน ในการตัดสินใจซื้อเลยนะครับก็วันนี้ก็นำข้อมูลที่ผมมีทั้งหมดเลยนะฮะมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ ที่เข้ามารับชมจนจบแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ